สวัสดีครับพี่น้อง อิสานบ้านหนองหวายมื้อนี้เป็นการเป็นงานจักหน่อย บ่ไปบ้านแห สิเฮ็ดเตาเผาถ่านให้แม่บ้านครับพี่น้อง แบบ อิหยังดอก เบิ่งเบิ่งเขาเบิ่งเฮ็ดใน YouTube พี่น้อง ฮะไปเบิ่งกัน พอ พอเราวัดแล้วอิหยังเรียบร้อยแล้วครับ เจาะรู หน้าสี่เหล็กหน้าสี่อันนี้ เอ้ย เหล็กคอ หน้าสี่พี่น้อง นิ้ว คือเขาเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้องอยาก อยากรู้ว่าเขามีสูตรแบบใดก็เบิ่งเด้อผมก็เบิ่งมาคือกัน เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งสิลองเผาให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวงัดอันนี้ขึ้นก่อน แบบรวบรัดครับพี่น้อง รายละเอียดเบิ่งเบิ่งในเจ้าอื่นเลย เขาเฮ็ดกันหลายอยู่พี่น้อง อันนี้เฮ็ดตามเขา งัดขึ้นจั่งซี้ล่ะครับ งัดขึ้นจั่งซี้เลย อ่า เดี๋ยวลองสวมเบิ่ง
คือบ่ออก เขามีแนวห้อง
เอาแบบนี้ดีกว่า ตั้งอันนี้ขึ้น อันนี้ร่วมลงแล้วก็เคาะคางลง
จะคอลงเหรอ
ลง อ่ะ
ยังไง
ยกตัว <laughs> ยกถังนี่ขึ้นไปควมกันแล้วก็สิได้เคาะลงเกี่ยว
ยังยังล่ะ อันนี้ถังว่ามันเบาๆนะคะ เคาะเอาตีแบบ
ลงลงอยู่ ตัดตรงทางอีกน้อยนึง
ไม่ต้องสอดหอดด่างเลยนะ
อ่า เอาสลับเม็ด
รับมีดอยู่ใส่
สลับเม็ดเห็นไหมอยู่หน้าบ้านแล้วมั้ง เขาจะว่ามันโพประมาณ
มันแดด แดดฮ้อน
เขาเจ้าบอกมันโพประมาณสองเส้นครึ่งพี่เนาะแต่ผมจะเอาสองเส้นครึ่ง เจ้าว่าสองเส้นนะ แต่ผมจะเอาจักสองเส้นครึ่ง อ่ะโอเคสอดแล้ว ลง
เอามันกระลุบลงสิ
วันนี้เจาะ
เอามันไงเขยมันกระลุบลงดิ
เดี๋ยว
แล้วหาแนวห้อง
วันนี้ผมมาเจาะฝาพี่น้อง ฝาก็มาร์กไว้แล้ว มาร์กไว้แล้ว
เจ๊กินขาเตอบอ บ้านไหนกันที่ผ่า ขอมันขึ้นลงนะ
ครับพอเขาเจาะไอ้ เจาะตูดถังแล้วเอาทอลงไปตั้งนะครับแล้วก็มัดเอาก็มัดเจาะฝา มาหาจุดศูนย์กลางพี่น้อง มาหาจุดศูนย์กลางแล้วตัดตัดพอดีเลยอันนี้ข้างบนนี่ตรงฝานี่ตัดพอดีพี่น้อง มาก่อนเด้อ มาแล้วตัด อันนี้ เราก็ติดลงไปจังซี่พี่น้อง พอเราได้จังซี่ปุ๊บ เดี๋ยวเราเชื่อม เดี๋ยวเราไปเชื่อมตูด
แตงกวา
อันนี้คือตั้งศูนย์ฝา
โอ้ยไปอยู่ไสน้อ
พอเราตั้งศูนย์ฝาแล้วเราไปเชื่อม ยามนั้นเห็นเขาเจ้าเฮ็ดไฟโผล่ขึ้นนี่โอ้เป็นตาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว แล้วก็ฮู้ว่าสิได้บ่ได้ มันเฮ็ดบ่ยากพี่น้องมันแต่มีอุปกรณ์แป๊บเดียว
ไม่รู้
อ่ะเอาไว้จังซี่ซะก่อน วันนี้เรามาเชื่อมตูด อึ๊บ
เอาตะเกียบมันโพหลายวันนิ้วแม่นเลย
เคาะเคาะไม่ได้ เดี๋ยวเราเคาะ พอตูดมันออกมาอีกนิดนึง
มืดตึ๊บ มืดตึ๊บ
เอาละเอาซ้ำนี่แล้วพี่น้อง
มันบ่พอ บ่เห็นเลย
ฮะ
บ่เห็นมันบัง
เขียนละไม่แน่แหละ ว่ามัน แกรถออกไปวันพ่อสามปีแล้วพี่วะเออ หมากับคนได้ไหม
เชื่อมตูดเสร็จแล้วพี่น้อง ตอนนี้เข้ามาดำ เรื่องเชื่อมนี่สูตรไผสูตรมันเด้อ ผู้ใดเป็นแล้วก็จะหาว่าซ้อนกัน เป็นแนวทางซื่อ เดี๋ยวเข้ามาดามข้างในพี่น้องว่าให้มันเอ็นไปโอนเอ็นมา หาเหล็กมาดาม แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดหูจับเพื่อจะได้ยกฝาออกง่ายๆ
อันนี้ข้าง เพิ่งคือข้างหลัง
ปองไฟ <laughs> อันนี้ข้างบน
ข้างไฟ
ยามมัน ยามแก๊สมันติดแล้วมันไฟมันสิขึ้นนี่
แก๊ส ใส่แก๊สเอาสิ
บ่หมายถึงว่า เขาเจ้าว่าอัน เอาไม้ใส่เข้าไปเวลามันถือความร้อนมันสิ มันสิเป็นอายออก ระบายแก๊สออกจากโตมันแต่มันก็สิย้อนลงไปในท่อมันเผาไหม้ขึ้นมา
มันนั่น ไม่ไปเรื่อยๆ
ไหม้แก๊สบ่ได้ไหม้ฟืนไหม้แก๊ส
ไม่แก๊ส
แก๊สที่เอิดแก๊สที่เกิดจากฟืน <laughs> เขาเจ้าว่าซั่น เดี๋ยวหาเหล็กมาดามกัน
มันก็เลยตั้งไว้
อ่ะได้เหล็กดามแล้วพี่น้อง ดามข้างในสองอัน ตาดีๆ ใส่แล้วครับ เชื่อมเหล็กดามใส่ เรื่องนี้ ต่อไป ต่อเลยยับ เชื่อม ก็สิมีฟิวแหน่เล็กๆน้อยๆบ่เป็นหยังดอกมั้งผมว่า แล้วก็ดาม ดาม รับน้ำหนักไอ้ฟืนเวลาใส่ มีรูอันนี้รูแก๊ส เวลาเผาท่อนี่ร้อนปุ๊บ ไหม้ในนี้ มันก็สิถูกความร้อนมันก็สิคายแก๊สออกมามารูนี้ ไฟอยู่นี่มันก็สิไหม้แก๊สดันขึ้นไปพู้นพี่น้อง ตามนั้นระบบเขาว่าจั่งซั้น
มันสิบ่ระเบิดตั่ว
มาเบิ่งข้างบนพี่น้อง เราก็เฮ็ดฝานะ เฮ็ดมือจับเวลาประกอบ เฮ็ดมือไว้ดึงให้มันสะดวกสบาย โอเค เดี๋ยวเราถ้าเบิ่ง ตอนไปเผาจริงมันสิตอนไปเผาจริงมันสิเป็นจั่งใด เสร็จแล้วพี่น้อง อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันเผาจริงมันสิเป็นจั่งใดอ่ะแค่นี้ละมื้อนี้